หวัดดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่ในเกม Ocean Shooter นะอยู่ในแผนที่การเดินเรือนะครั้งนี้เราจะมาเติมลองดูนะทุกคนตัวนี้ผมจะเป็นสายเติมลองดูนะว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าลองเล่นให้เพื่อนดูแล้วกันตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะผมก็เป็นผู้เล่นเหมือนกันแหละนะทุกคน สำหรับใครที่จะกดมาก็อยู่ที่แผนที่การเดินเรืออยู่ที่สวัสดิการนะทุกคนมาดูที่ตรงนี้นะก็สามารถทำการทำภารกิจนี่สามารถทำภารกิจรับกันได้นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะจะต้องทำการเลื่อนขั้นทุกคนต้องทำการซื้อนะโอ้โหต้องทำการซื้ออีกแล้วแหละนะเดี๋ยวเราทำการกดซื้อไปดีกว่านะตรงนี้นะครับสังเกตดูนะที่เราจะเลื่อนขั้นเป็นแผนที่การเดินเรือกัปตันนะทุกคนอยู่ที่290 บาทโอ้โหเฮ้ย โคตรเยอะเลยแต่สิทธิพิเศษสุ่มรางวัลเดี๋ยว ปลดล็อกสิทธิพิเศษสุ่มรางวัลนะทุกคนอยู่ที่ 1,500,000 เหรียญเฮ้ยมันจะได้เงินไหมทุกคนเฮ้ยมันจะได้เป็นเหรียญกลับคืนมาไหมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่ 3,134 คูปองนะโอ้โหกล่องโบนัสเลยทุกคน มันจะได้เป็น คูปองไหมทุกคนผมไม่มั่นใจนะ เราจะได้เป็นคูปองหรือเปล่านะ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันแหละ ตรงนี้เราต้องซื้อเลื่อนขั้นจะได้โบนัส 2,000 ใบทุกคนจากกล่องนี้โอ้โห เดี๋ยวเติมลองดูแล้วกันเติมลองดูนะผมจะเติมลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะผมจะเติมให้เพื่อนดูแล้วกันนะว่าเราจะหมดเงินไปเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวผมทำการเติมกันก่อนนะอยู่ที่290 บาทตอนนี้ผมก็ได้ทำการชำระเงินเรียบร้อยทุกคนได้ชำระเงินเรียบร้อยนะทุกคนได้เป็นอะไรบ้างเนี่ยได้เป็นเลื่อนขั้นแผนที่กัปตันอ่ะเดี๋ยวเราทำการกดยืนยันแล้วกันนี่ตอนนี้ผมได้ทำการปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยมาดูว่าเราจะมีโอกาสรับได้ไหมทุกคนอยู่ไหนกล่องจดหมายมีไหมทุกคนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ได้แค่ 48,000 เองเลยทุกคนเราหมดไปอยู่ที่ โอ้โห290 กว่าเหรียญนะทุกคนโอ้290 บาทดินะโอ้โหอ่ะเดี๋ยวมาสุ่มกันดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวเราทำการกดรับแผนที่กันก่อนนะก่อนอื่นเราต้องทำการกดรับทั้งหมดก่อนนะครับเพื่อทำการปลดล็อกนะ อ่ะเดี๋ยวทำการกดรับทั้งหมดก่อนนะครับบวกเพิ่มเป็นแสนกว่าเหรียญแล้วตรงนี้เราต้องทำภารกิจนะทุกคนเล่นทำภารกิจรับไปเรื่อยๆสูงสุดเลเวลไหนเนี่ยทุกคนโอ้โหเยอะมากๆเลยนะ สำหรับตรงนี้ก็ จะ ถึงวันที่7เดือน1 2024โอ้โหจะหมดเลยเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรนะอ่ะเดี๋ยวเราเล่นทำภารกิจเลื่อนขั้นกันก่อนเลื่อนขั้นกันก่อนนะ ประจำสัปดาห์เราก็ทำการกดรับไปแล้ว ก่อนอื่นเราก็ทำการกดรับทั้งหมดก่อนมาดูทำการกดรับ 30,000 กว่าเหรียญแล้วก็อีก35คูปองกดรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนถือว่าขึ้นไวมากๆเลเวลของเราแล้วก็หมดไปตั้ง290 กว่าบาททุกคน มาดูตัวต่อมากันดีกว่านะทุกคนตัวที่เราจะเล่นนะทุกคนใน การรับรางวัลของเราอ่ะเดี๋ยวมาสุ่มกันดีกว่ามาสุ่มกันดีกว่านะว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะทุกคนตัวที่เราจะทำการสุ่มทำการกดคลิกสุ่มได้เลยมาดูว่าจะได้ตัวไหนได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไม่น่าได้เฮ้ยเอาแล้วทุกคนสุ่มได้อยู่ที่ 150,000 เหรียญอ่ะสุ่มไปที่เรียบร้อยนะมาดูครั้งที่2ของเรานะผมได้ทำการสุ่มไปเป็นครั้งที่2มาดูว่าเราจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น โอ้โห ได้ปืนยิงนะทุกคนเป็นสิงห์มงคล1วันนะทุกคนเราอย่าเพิ่งใช้แล้วกัน เราจะใช้ยังไงเนี่ยคะแนนท้าทายแล้วเราจะไปรับยังไงเนี่ยทุกคนนี่อยู่ตรงนี้นะทุกคนสำหรับภารกิจรายวันนะทุกคนที่เราสามารถทำการรับได้ก็คือ รับโบนัส 2,000 ในการตกปลาโบนัสนะทุกคนหรือเกมโบนัสของเราอ่ะเดี๋ยวมาดูเป็นโบนัสอะไรอ่ะทุกคน ตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองรับตรงนี้ก่อนนะทุกคนลองรับตรงนี้กันก่อนอยู่ที่110คูปองอ่ะเราได้ทำการรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาดูว่า เลเวลของเราจะเพิ่มขึ้นไหมภารกิจของเราจะทำสำเร็จไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูแผนที่การเดินเรือของเรามาดูที่ภารกิจของเรากันดีกว่านะ มันอยู่ตรงไหนเนี่ยทุกคน อยู่ตรงนี้หรือเปล่าก็คือนะเราต้องทำการสะสมคูปองนะทุกคนถึงจะสามารถสุ่มได้ โอ้โห ถึงจะสามารถสุ่มได้นะตรงนี้ก็จะเป็นประจำสัปดาห์นะทุกคนตรงนี้เป็นปาร์ตี้โบนัสสะสมชนะนะก็จะได้เลื่อนขั้นนะนี่จะเป็นการเลื่อนขั้นนั่นแหละนะแล้วก็รายวันตรงนี้ก็สามารถเล่นได้ด้วยตอนนี้เรามีอยู่ที่ 288,000 เหรียญนั่นเองนะทุกคนไม่รู้ว่ามองว่าคุ้มหรือเปล่าตรงนี้ผมก็เติมให้เพื่อนดูเรียบร้อยแล้วแหละนะ เป็นการรับโบนัสถ้าเพื่อนๆอยากได้ต้องทำการสะสมให้ครบ 2,000 คูปองอ่ะเดี๋ยวเราทำการรับออกให้หมดกันก่อนนะทุกคนตัวไหนที่เรามีกันบ้างเดี๋ยวเราสะสมไปเรื่อยๆแล้วกันนะ มีตัวไหนที่เราพอมีบ้างเนี่ย เอาเป็นเกมโบนัสแล้วกัน มีไหมตรงนี้ไม่น่ามีว่ะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวมีคุ้มไหมไม่คุ้มว่ะครั้งนี้ไม่น่าคุ้มนะครั้งนี้ไม่น่าคุ้ม เอาเป็นตัวไหนดี เอาแฟนตาซีแล้วกันอ่ะแฟนตาซีตรงนี้นะเดี๋ยวเราทำการกดรับเป็น120เหรียญ120คูปองดีนะเดี๋ยวมาดูตรงสวัสดิการของเรามันจะเพิ่มขึ้นไหม ก็ถือว่าบวกเพิ่มอยู่นะทุกคนบวกเพิ่มก็คือนะฮะเพื่อนๆต้องทำการสะสมนะทุกคนสำหรับ เหรียญของเราให้ครบ 2,000 คูปองทุกคนถึงจะมองว่าคุ้มตรงนี้เติมให้เพื่อนดูเรียบร้อยผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะทุกคนผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวเราเล่นทำภารกิจประจำสัปดาห์แล้วกันปาร์ตี้สะสม ชนะรับโบนัส 1,000 คูปองตรงไหนเนี่ย ปาร์ตี้ตรงไหนเนี่ยปาร์ตี้มีไหม ต้องเลเวล1ขึ้นไปเดี๋ยวถึงจะสามารถทำได้อ่ะไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวเราเล่นแบบปกติแล้วกันเดี๋ยวเราเล่นแบบปกตินะเดี๋ยวเราจะทำการเล่นตกปลาโบนัสอ่ะเอาเป็นระดับกลางแล้วกัน มาดูว่าภารกิจของเราจะทำสำเร็จไหมในครั้งนี้นะ จะได้ไหมเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นนะทุกคน เราต้องเปลี่ยนห้องหรือเปล่าเนี่ย เราต้องเปลี่ยนห้องแล้วนะ มาแล้วมาแล้วทุกคน ถ้าเป็นเติมปกติเนี่ยผมมองว่าคุ้มกว่านะทุกคนผมเติมปกตินี่คุ้มกว่านะอย่าไปเติมแบบเหมือนผมนะทุกคนผมเติมให้เพื่อนดูเฉยๆนะว่ามันคุ้มหรือเปล่านะทุกคนมันคุ้มหรือเปล่าสำหรับใครที่จะทำการสุ่มนะสำหรับตรงนี้ก็ต้องทำการสะสมคูปองให้ครบ 2,000 คูปองทุกคนโอ้โหเยอะมากๆเลยนะ 2,000 คูปองเนี่ย เดี๋ยวเราจะยิงไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราแช่แข็งกันก่อน โอ้โหเหรียญของเราทำไม ลดเยอะเร็วจัง <laughs> ผมยิงไม่ค่อยแตกเลยอ่ะทุกคน อ่ะ 24,000 เดี๋ยวเราเล่นตัวใหม่ดีกว่าไม่ค่อยคุ้มอ่ะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นรับตรงนี้กันก่อนนะได้อยู่ที่100พอแล้วทุกคนได้แค่100ก็พอแล้วนะ มายิงเล่นต่อนะ ว่าจะคุ้มหรือเปล่าในการเล่นครั้งนี้ ก็ได้ครั้งละ10,000 กว่าเหรียญนะถ้าเรายิงได้ ยิงไปเรื่อยๆทุกคน มีตัวยากๆไหมเดี๋ยวเราเล่นตัวใหม่นะ เดี๋ยวเราเล่นตัวใหม่เอาเป็นระดับสูงแล้วกันขั้นสูงขั้นสูงนะเราจะไปเล่นขั้นสูงกันโอ้โหเฮ้ยอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย ตั้ง500กว่านะ โอ้โหเยอะจริง ทำไมหมดไวจังเนี่ย โอ้โห จะได้กับเขาไหมเนี่ยภาวนาให้ได้แล้วกันภาวนาให้ได้แล้วกันครั้งนี้ โอ้โห 300,000 กว่าเหรียญแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับครั้งนี้เราเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันโอ้โหดวงผมมากับดวงหรือเปล่าเนี่ยทุกคนเฮ้ยได้ 300,000 กว่าเหรียญแล้ว ผมมากับดวงแน่ๆเลยรอบนี้ นี่เอาไงล่ะเอาไงล่ะ ผมมากับดวงแน่รอบนี้เดี๋ยวเราปรับเป็น700แล้วกัน นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกดีทุกคนครั้งนี้ เฮ้ยเดี๋ยวผมกดไปโดนอะไรเนี่ย นี่เฮ้ยใช้ได้ว่ะทุกคนใช้ได้ว่ะรอบนี้ มายิงต่อไปแช่แข็งกันก่อนอ่ะแช่แข็งแช่แข็งกันก่อนนะ อ่ะพอแค่นี้แล้วกันพอแค่นี้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเราทำการรับตรงนี้กันก่อนนะทุกคนได้อยู่ที่เท่าไหร่50กว่าคูปองเฮ้ยในแค่50ก็พอแล้วนะทุกคนเราก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเอาแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นต่อให้เพื่อนๆดูสรุปแล้วนะทุกคนถ้าเพื่อนๆทำการเล่นโหมดแผนที่สวัสดิการนะทุกคนโหมดแผนที่สวัสดิการเดี๋ยวเรารับกันก่อนเรารับกันก่อน ทำการรับไปเรื่อยๆนะทุกคนรับไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้นะก็จะได้รับเลื่อนขั้นนะทุกคนเราจะได้รับเลื่อนขั้นเป็นแผนที่การเดินเรือนะทุกคนเป็นแผนที่การเดินเรือไม่รู้ว่ามองว่าคุ้มหรือเปล่าเราหมดไปอยู่ที่290คูปองนะทุกคนเฮ้ย90 บาทดิ290 บาทนะทุกคนเราหมดไป290 บาทเพื่อแลกกับการสุ่มตรงนี้นะทุกคนเพื่อแลกกับการสุ่มตรงนี้นั่นเองนะก็เพื่อนๆนะครับลองพิจารณาดูแล้วกันนะทุกคนว่ามองว่าคุ้มหรือเปล่านะมองว่าคุ้มหรือเปล่าหมดไปกับ290คูปองเดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องหากำไรคืนก่อนนะทุกคนผมต้องหาทุนคืนก่อนเราต้องหาทุนคืนก่อนนะว่ามันจะได้ไหมนะทุกคนหลังจากที่เราเติมไปเป็นที่เรียบร้อยก็จะประมาณนี้เราเติมเลื่อนขั้นให้เพื่อนรับชมเรียบร้อยถ้าใครมองว่าคุ้มก็เมนหน่อยละกันนะทุกคนสำหรับใครที่มองว่าเฮ้ยพี่ไม่ค่อยคุ้มก็ไม่ต้องเติมนะทุกคนผมเติมให้เพื่อนดูเรียบร้อยส่วนผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะทุกคนกับการเติมของเราในแต่ละครั้งเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าคุ้มกับเพื่อนๆหรือเปล่าในการเล่นของ เรานั่นเองก็จะประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเล่นแบบสายฟรีคุ้มกว่านั่นเองสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ